สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสวนดอกไม้สวยๆในดอยช้างนะคะพี่ๆดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้คู่กับคนสวยๆนี่เลยนะคะ ดอกไม้ดอกไฮริเดียเนี่ยกำลังบานเต็มที่แล้วสวยงามมาก สวยสวย มาเป็นพวงแบบใหญ่มาก แล้ววันนี้แถมอากาศก็คือแบบดีสุดๆเลยนะคะ นี่ก็คือจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะมาก แล้วเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันว่าจะเป็นยังไง สวยมากเลยค่ะ มองไปทางไหนก็เจอแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โห ดอกไม้มีหลากหลายสีมาก ดู สวยสวยมาเป็นพวงใหญ่มาก แต่มันจะไม่มีกลิ่นนะดอก อันเนี้ยว้าว สวยมาก ดูสิ โอ้โห สวยสวย แล้วอันนี้เขามีที่พักให้ด้วยนะคะ ถ้ามาเที่ยวเนาะ ข้างล่างก็สวย สวยงามจริงๆ สวยสวย ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนนอกจากว่าสวยอะ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปสวยๆกันไป สวยมาก นี่เลยดอกบานเต็มที่แล้วนะคะ อันนี้ มาแบบว่าไม่ผิดหวังเลยอะสวยสวยดูสิ บรรยากาศก็คือแบบ360องศา วิวก็สวย ดอกก็สวยค่ะ ไม้สวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่บานเต็มที่แล้วนะคะ ดอกไฮเดรเดียค่ะ พี่ๆโอ้โหดู เป็นพวงแบบใหญ่ใหญ่สวยงาม มีสีชมพู สีฟ้าใสๆนะคะ ตัวนี้ข้างในเนี่ยมันจะมีที่พักด้วย ก็มาถ่ายรูปอันนี้ค่าเข้าคนละ100 บาทนะคะ เราสามารถแล่น้ำได้เนาะ โอ้ดู บ้านแบบสวยมากค่ะ ก็มากัน3คนนะคะ นี่เลยค่ะ มาเที่ยวดอกไม้กัน โอ้โห สวยมากเลยเนาะวันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ดอกไม้สวยมาก
แดดก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็ถ่ายรูปแบบชิลๆมากได้ทั้งวันเลยอะปกติแล้วพวกเรามาเที่ยวแป๊บเดียวแล้วก็กลับแล้วนะ
ไปแล้ว
วันนี้บรรยากาศดีไงฟ้าฝน
เออใช่
จริง
เต็มใจนะคะ
เสียงอะไรไหมเลย
แต่
โอ้โห
เครื่องบินเหรอ
เครื่องบิน
สวยมากค่ะทุกคน
มาเฮโอก็
สวยสวย โอ้โห เหมาะมากเลยเหมาะกับวันนี้ที่เรามานะคะ บรรยากาศคือแบบดีสุดๆไปเลยจ้า หลังจากที่เราไปถ่ายรูปสวยๆกันมานะคะ เราก็นี่เลยจะมาไว้กินข้าวค่ะทุกคน ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ ไว้กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก่อน หอมหอม อร่อยแซ่บแซ่บจ้ะกินด้วยกันนะคะแต่วิวคือแบบสวยมากมานั่งกินมุมเนี่ยจะได้เห็นวิวสวยๆด้วย ว้าวดู สงสัยดูแล้วเธอน่าจะหิวมากเลยนะมั้ง
เออ ทุกคนก็หิวเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ใช่ไหม วันนี้ได้กินข้าวบ่ายประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ
ใช่
อร่อยจ้า